สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ในแบบของ SpongeBob Tower Defense นะ ในวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาทุกคน อัปเดตเก่าเนี่ยผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะ ยังไม่ผ่านโหมด Nightmare เลย ผมไปต่อไม่ไหวนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันมีตัวใหม่เข้ามานะทุกคน นี่เลยนะ New Secret Unit Sea Bear นะทุกคน ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Secret นะทุกคน คือเข้าตู้ธรรมดานะ ตู้ใช้เพชรสุ่ม พามาดูก่อนโจ Robux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกม Roblox ใน map ต่างๆ มีบริการให้เลือกหลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะครับ อย่าลืมใช้โค้ด JoJaCola201 จะได้รับส่วนลด 5% สูงสุด 100 บาท ใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะสุ่มอยู่ที่ 88,000 เพชรทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ย 3,000 Robux ทุกคน 3,000 กว่าๆนะ เพื่อที่จะซื้อ game pass Trade Hunter มานะ แล้วก็จะมีตัวของ Secret Hunter มาด้วยทุกคน แล้วก็จะมีตัวของ Golden ไอตัวอันเนี้ยลง raid แล้วมันจะได้คูณ 2 อ่ะ เออ อันเนี้ยนะค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ก็เลยแบบซื้อไปก่อนเลยละกันนะ โอเค แล้วก็จะมีตัวของเศษ Robux ผมเหลือนิดนึงทุกคน เดี๋ยวนะ มันซื้อตรงไหนอะ shop เศษ Robux ผมเหลืออยู่ 80 กว่านะ ผมจะมาซื้อ Double Lucky ด้วยละกันนะทุกคน จากคูณ 1 เป็นคูณ 2 นะ ซึ่งเราจะซื้อเลยแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อยทุกคน จากคูณ 1 เป็นคูณ 2 นะ จากคูณ 2 ก็จะเป็นคูณ 4 นะ ซึ่งตรง Robux ตรงนี้เนี่ยมันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ยิ่งเติมเยอะยิ่งแพงนะตรงนี้ ส่วนอันนี้ผมเติมแบบ gift game pass มาทุกคน ก็สำหรับใครที่อยาก gift game pass เนี่ยก็แนะนำร้านโจ Robux Shop นะครับผม โอเค เปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเปิดนี้ก่อนเนาะปึ๊บ myself โอเค อ่ะฮะ success ไป เรียบร้อย แล้วก็อีกอันนึงปึ๊บ อันนี้เป็นคูณ 2 นะสำหรับการเล่น raid โดยเฉพาะลง raid แล้วจะได้ไอ้ตะหลิวนั้นเยอะดี คือแบบเกมนี้เนี่ยมันต้องเติมเยอะนิดนึงทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบว่าสบายๆนะ หรือไม่ก็ใครที่ไม่อยากเติมเนี่ยก็ไปหา trade ในนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะ ไปด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วกัน ใช้เงินในกระเป๋าของผมเองนะทุกคน ไป เดี๋ยวมาดูrate shop ก่อนละกันนะทุกคน ตรงนี้นะ ผมก็มีอยู่ 68,500 นะ เดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ตัวนี้เลยแล้วกันทุกคน กัปตันนะ กัปตันแมกมาเนาะ เป็นตัวของวอมโบกับชายนี่นะ ซื้อไปเลย 25,000 ปึ๊บ โอเค ในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาสุ่มตัวทุกคนแล้วก็ปั้นทีมใหม่ด้วยนะ ผมลืมไปนะทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ย อัปเดตหน่อยละกันนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการเติม Ultra VIP ไปแล้วนะ แล้วก็เติม game pass XP คูณ 2 ด้วยทุกคนนี่นะ ก็คือจะมี game pass เพิ่มขึ้นเติมขึ้นมาตรงนี้เนาะ ผมก็จะสุ่มถูกลงนะ แล้วก็ EXP ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มเร็วขึ้นนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีอยู่ 100 เลเวลนะทุกคน ก็นั่นแหละฮะ เต็มละ เดี๋ยวเราจะไปจุติใหม่ด้วยแล้วกันนะ ปึ๊บ แล้วก็จัดไป เอาของฟรีมาหน่อย ตอนนี้เนี่ยผมจุติมาขั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน นี่นะ ก็เก็บเลเวลอีกแล้วนะ <laughs> กลับไปเก็บเลเวลอีกแล้ว ตรงนี้ผมมีอยู่ 10 อันนะ ซึ่ง โอ้โห secret ใช้100โคตรเยอะเลยว่ะ มาทุกคน มาตรงนี้ดีกว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตู้ standard ละกันนะ ซึ่งตู้ standard เนี่ยผมอยากได้ตัวไอ้ปลาวาฬมากทุกคน ไอ้ตัวปลาวาฬนะ นี่ทุกคนเห็นไหม ตัว secret ตัวใหม่นะซีแบร์นะ ตัวนี้เลย ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่เคยดูรีวิว เราจะเปิดเป็น auto sell อันนี้ละกัน ปึ๊บปึ๊บตามนี้นะทุกคน แล้วก็เก็บอันนี้ไว้ เก็บอันนี้ไว้ อันนี้ขายทิ้งให้หมดนะ อันนี้ก็เก็บไว้ละกัน โอเค มาทุกคน ทีละ 50 นะ เปิดเลย 3,500 โอ้โห สุ่มถูกมากจาก 5,000 เหลือ 3,500 นะ อุ้ย ทุกคน มาแล้วว่ะ <laughs> การเติมคูณ 2 มันมีผลว่ะทุกคน โอเค มาต่อทุกคน ไปอีกทีละ 50 นะ ไปสิ อุ้ย 3 อันทุกคน 3 ตัวนะ ดูดิ นี่เติม game pass นี่มันดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> แสดงว่าในคลิปนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมี 80,000 เพชรก็ตามทุกคน เรายังมีโอกาสได้ตัว secret นะ รู้สึกว่าตัว mythic มันจะออกง่ายไปเลยดูดิ ออกอีกแล้วอะ ออกเกือบทุกครั้งที่เปิดเลยอะ อันนี้สีทองน่าจะเป็นLegendary หรือเปล่า ดูซิได้ไหม Legendary ใช่ไหม รอบนี้น่าจะเกลือ โอ้โห Legendary มาอีก2ตัวทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ game pass แม่งมีผลว่ะทุกคน นี่แค่คูณ2นะ ถ้าเกิดว่าผมเติมคูณ4เนี่ย น่าจะได้อยู่อะ <laughs> ผมว่าผมน่าจะได้ตัวเยอะอยู่อะ จากคูณ2ไปคูณ4ทุกคน มัน100 Robux ใช่ปะ แม่มันน่าจัดซะเหลือเกินนะ <laughs> เฮ้ย ในที่สุดนะทุกคน ผมก็ได้มาแล้วนะ ตัวนี้ โอ้โห Dirty Dan นะทุกคน คือแบบว่าผมยังไม่เคยได้ตัวนี้เลยนะ ใน ID ใหม่เนี่ย อยากปั้นมากทุกคน ตัวนี้ตัวค่อนข้างที่จะเก่งนะ ตัวเนี้ย แต่ก็นั่นแหละ ผมเพิ่งแลกตัวนี้มาไง น่าจะปั้นตัวนี้ก่อน Shiny Wombo นะทุกคน กัปตันแมกมา ตัวนี้น่ะปั้นง่ายกว่านะ เพราะว่าเราสามารถไปลง raid แล้วก็เอาอันนั้นมาแลกได้นะทุกคน แล้วก็ในการลง raid เนี่ยจะมีโอกาส drop 1%ด้วยนะ หรือ 0.1% นี่แหละ ตัวเนี้ย
20 minutes later.
และในที่สุดนะทุกคน ผมก็มีปาวาน Shiny Wombo จนได้นะ โอ้โห กว่าพี่จะมาสุ่มไปโคตรนานนะ ตอนนี้เพชรเหลืออยู่ 10,000 แล้วทุกคน โอ้ย กว่าจะมานะพี่นะ ในที่สุดผมก็มีตัวต้นเกมแล้วทุกคน นี่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างจะเก่งใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น 5 ดาวเลยแล้วกัน เพราะว่าผมเก็บตัวไว้เยอะมากนะ เก็บไว้นานละ จัดไปครับผม 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว และก็ 4 ดาวทุกคน และก็ 5 ดาวทุกคนมีพอดีนะ เหมือนคำนวณมาแล้ว แต่ไม่ใช่นะ <laughs> ฟุก 5 ดาวพอดีทุกคน ตัวไม่เหลือเลยนะ แล้วก็ มันผมสามารถแบบ up level ให้มันได้เลยไหมอะ ถ้าเกิด up level เลยมันก็จะเสียทรัพยากรเยอะหรือเปล่าเนี่ย โอเค เสียไม่เยอะมากเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวผมจะ feed เลยแล้วกันนะ ปึ๊บ เป็นเลเวล 100นะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะไปสุ่ม trade reroll ด้วยนะทุกคน ไปอีกนะ ก็ตอนนี้ใกล้จะหมดละ น่าจะสุ่มได้ประมาณ 3 ครั้งนะ ก็คือเพชรผมหมดละ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมอาจจะไปเปิดตัวอย่างอื่นแทนเนาะ ได้มาอีก2ตัวนะ สุดท้ายทุกคนหมดละ ผมไม่มีเพชรที่จะสุ่มต่อละ อาจจะไปฟาร์มเพชรอีกวันหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมมี game pass คูณ5เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยฟาร์มได้เยอะมากนะทุกคน น่าจะได้เป็นแสนเลยแหละ อันนี้ก็มีอีกนะทุกคน <laughs> ส่งท้ายนะ แต่มีแต่ตัวธรรมดาแฮะ ผมไม่ค่อยอยากจะปั้นตัวธรรมดาสักเท่าไหร่ทุกคน อย่างน้อยก็ต้องเป็น shiny อย่างน้อยก็ต้องเป็น wombo สักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ผมมีแต่ตัว mythic ที่แบบว่าเป็นตัวธรรมดาหมดเลยทุกคน ไป วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหา Secret Formula ก่อน มีอยู่ 95 reroll นะ แม่เกือบสุ่มแล้วเมื่อกี้ เราจะเอาตัวต้นเกมเก่งๆนะ เพราะว่าตัวท้ายเกมเนี่ยเราเก่งอยู่แล้ว เหลือแค่ตัวต้นเกมเราไม่เก่งเท่านั้นเอง ก็เอาเป็นตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาเป็น Secret Formula นะ 1 อัน ไป จัดไปทุกคนจะมาหรือเปล่า Secret Formula buff ลุงอันแรกของผมนะ โอ้โห Vortex มาละ ผมว่ามาว่ะ เฮ้ย ต้องใช้อันนั้นให้เป็นประโยชน์นะ game pass Shiny Hunter ของเราที่เพิ่ง gift มา รีทิ้งนะ ซีแบร์ไม่เอา โอ้โห โอ้โห ทุกคน ผมต้องรี buff ทิ้งไปเยอะมากนะ เพราะว่ามันเป็น buff ขยะนะ เราต้องการ Secret Formula อันเดียว จะมาไหมเนี่ย ซีแบร์มาอีกแล้ว รีทิ้งไป เดี๋ยว 59 อันนะ 57 55 โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้นะ เราเหลืออยู่ 20 reroll แล้วนะ ใน buff Vortex มาอีกแล้ว ซึ่ง โอ้โห เวท เอามาทำไม ไม่ต้องการ รีไปนะ รีไป เฮ้ย เวทอีกแล้ว อะไรเนี่ย เออ Secret Formula มาแล้วทุกคน ตัวแรกของ ID นะ Secret Formula สวย อย่างนี้แหละใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวตัวที่เหลือเนี่ย ผมจะไปใส่ให้ใครดีวะ ไอ้บอลลูนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่วะทุกคนสำหรับผมนะ มาฮะ มาปั้นเป็น1ดาวดีกว่าตัวนี้นะ กัปตันแมกมา1 2 3 4 5โอเคเป็น1ดาวละโอ้ใช้10,000เลยเหรอ ไปทุกคน นี่นะ อัพดาวสำหรับตัว mythic ตัวแรกนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปั้นมันเลย ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ตี Full AOE นะ แต่ก็เป็นตัวที่น่าปั้นนะทุกคน เพราะว่ามันปั้นง่ายนะ ง่ายมากๆ 59 reroll นะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มไปเลย ไปคลิกว่ะทุกคน ผมว่าไม่น่าอันนี้ปะหรือว่าเราจะรีทิ้งดี ผมว่ารีทิ้งดีกว่านะ ปึ๊บ โอเค โอ้ Psychic อีกว่ะ เอาไปในนี้ อันนี้มีอันเดียวนะทุกคน รีเลย โอ้โหซีเบว่าแล้วไง มันต้องออกซีเบตลอดเลยนะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ลุงนี้ผมเอา Psychic ไว้ดีกว่า ไม่น่าเลย โอเคมาทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเปิดอันต่อไปเลยแล้วกันนะ ก็คือ Exclusive Summon นะ ตัวนี้เลย เรามีอยู่ที่ 60 อันทุกคน 60 เปลือกหอยนะ มีโอกาสได้ตัว Secret ด้วยนะ ตัวนี้ ผมว่ามันต้องมาแล้ว เอาจริงๆนะ Auto Sell เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ เป็นระดับ rare หมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่ะ ถูกละ อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค auto sell ไว้ให้หมดเลยนะ หมดแล้วทุกคนเรียบร้อยนะ สุ่มไป 6 ครั้งเราไม่ได้ตัว mythic เลย โอเค เราเหลือความหวังสุดท้ายนะ ก็คือไอ้ฟองสบู่อีเวนต์ล่าสุดเลยทุกคน อีเวนต์นี้นะ นี่เรามีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างดูสิ โอกาสออก 4% นะ แล้วก็โอกาสออก 0.5% โอกาสออก 8% โอกาสออก 14% นะ ซึ่งจะมีอยู่แค่นี้นะทุกคน โอเค แล้วก็มีทรัพยากรด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ทุกคน อันเนี้ยใช้ได้เลยปึ๊บ ได้มา 222 อันทุกคน confirm ไปเลย โอ้ ได้มาเยอะมากนะ หมดเรียบร้อยทุกคน ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้ <laughs> มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้อะไรบ้างนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีกล่องแร มีกล่องแร ขออีกนิดนึง อ่ะ สุดท้ายนะ เอา โอ้โห ได้แรว่ะ ไม่เป็นไร มาดูซิว่าเราได้อะไรบ้างนะ หลังจากที่ผมปล่อยเปิดกล่องไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ คลิปนี้นี่ผมอัดเป็นชั่วโมงแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะตัดลงกี่นาทีนะ โอเค มาดูนะ ตอนนี้เรามี unit 380 ตัวนะทุกคน ซึ่งเกินกระเป๋ามา 180 ตัวนะ เยอะ เกินมาอย่างเยอะเลยนะ ก็ได้ตัว ไม่ได้อะไรดีๆเลยทุกคน <laughs> โอ้โห ถามจริง เฮ้ย ไม่ได้อะไรดีๆเลยเหรอ ดูนะ ทุกคน มีแต่ตัวธรรมดานะ ซึ่งมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่วอมโบ shiny นะ อย่างน้อยคือมันต้องเป็นวอมโบทุกคนถึงจะโอเคนะ อย่างเช่น ตัวนี้ก็มีวอมโบใช่ปะมันก็ได้อยู่นะ มันก็น่าปั้นอยู่ แล้วอย่างเช่น ไอตัวนี้ก็มีวอมโบ ตัวนี้มีวอมโบทุกคน อันนี้ก็น่าปั้นอยู่ ก็โอเค เดี๋ยวแวะสุ่มนี้ก่อน 3 อันสุดท้ายนะ โอ้โห โคตรเกลือทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะ คงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากกดติดตามด้วยละกัน แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกันทุกคน ก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that